โครงการจิตสำนึกรักเมืองไทยในปีนี้ได้ดำเนินการถึงปีที่ห้าแล้ว ในสี่ปีที่ผ่านมาพวกเราได้ทำสิ่งดีๆสู่สังคมกัน ประการสำคัญคือเยาวชนร่วมโครงการตั้งแต่ปีที่หนึ่ง เป็นต้นมานั้น บางส่วนออกสู่สังคมแล้ว จบการศึกษาแล้วและนำแนวคิดที่พวกคิดต่อสังคม นำความคิดนี้ไปสู่สังคม มอบสิ่งดีๆสู่สังคม ผลงานของเขาที่ผ่านมานั้นเป็นการสร้างคุณค่าให้กับสังคมได้อย่างดี ในปีนี้นั้นเราคิดร่วมกันแล้วว่า คำว่าเมตตาปรารถนาดีต่อกันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระราชทานกับพวกเรานั้น เป็นสิ่งสำคัญสำหรับคนไทย สรุปคือการให้นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นการให้ความรัก ความอบอุ่น ความเข้าใจ การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เอื้ออาทรกัน ผู้ให้ ย่อมจะรับมากกว่าผู้รับ เรามาร่วมกันสื่อสิ่งดีๆสู่สังคม ให้สังคมทราบว่าเยาวชนไทยนั้น มีความคิดที่หลากหลาย สามารถที่นำสิ่งดีๆออกสู่สังคม แล้วเรามาร่วมกันในโครงการปีที่ห้านี้ครับ